Won't you call me when you get this? Yeah.
สวัสดีครับ เป้งจิรายุจับบาง ผู้ประกาศข่าวกีฬา แล้วก็นักจัดรายการวิทยุทาง FM 100.5 และ FM 99 Active Radio ครับ ปัจจุบันเปิดร้านกาแฟทำส่ง Delivery ที่บ้านตัวเองนะครับ ก็คือชื่อร้านเป้งคาเฟ่ครับ สาเหตุง่ายๆครับ งานเสริมนะฮะที่ไม่ใช่งานหลักงานประกาศข่าวหายหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีนะครับงานพิธีกรอีเวนต์ตามสถานการณ์โควิด แล้วก็มาตรการของศบคที่สั่งล็อกกิจการต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็เลยเอาความชอบของตัวเองครับ ที่จากตอนแรกซื้อเครื่องทำกาแฟ Flair Espresso Pro 2 นะครับมาใช้สำหรับดื่มกาแฟเองนะครับแล้วก็มีความหลงใหลในรสชาติของกาแฟ กลายเป็นว่าเอาความชอบของตัวเองนั้นนะครับมาหาเป็นรายได้พิเศษนะครับซึ่งก็ช่วยให้เรานั้นเรียกว่าได้ฝึกการทำกาแฟไปด้วยได้เงินไปด้วยนะครับมองโลกบวกเข้าไว้ฮะยังไงก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว วันนี้ไม่ได้จะมาโฆษณาร้านนะฮะหรือว่าจะมาขายของอะไรครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆนะครับในกลุ่มคนรักการทำกาแฟทั้งหลายเนี่ยถามกันมาเยอะครับว่าเครื่องบดตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเครื่องบดนะครับเท่าที่พอจะพูดถึงได้แล้วก็ การใช้งานมาตลอดระยะเวลาที่ยังไม่ถึง 1 เดือนดี น่าจะยังไม่ถึงนะครับสำหรับ Typhoon A80 นะครับเครื่องบดตัวนี้มีดียังไงนะครับแล้วก็ผมใช้งานแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะมาใส่เมล็ดกาแฟลงไปใน hopper นะครับของเจ้า A80 ก่อนนะครับเนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องแบบ commercial นะครับอันนี้ผมคิดเองฮะว่าน้ำหนักของเมล็ดกาแฟที่มีมากพอสมควร จะช่วยให้อัตราการไหลนะครับของเมล็ดลงไปสู่เฟืองบดแบบ flat burr ขนาด 64 มิลนะครับสามารถทำได้ flow ขึ้นนะครับตัวนี้เป็นเฟืองไทเทเนียมด้วยนะครับเมื่อใส่เมล็ดกาแฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หน้าจอนะครับของเจ้า Typhoon เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ กระบวนการต่อนนี้ไปผมขอใส่แมสนะครับเพื่อสุขอนามัยนะครับในการรีวิวต่อ แล้วก็ต้องหันหน้าเข้าหาอุปกรณ์ ซึ่งใช้ชงให้ลูกค้านะครับ มาว่ากันที่หน้าจอนะครับสำหรับ Typhoon A80 นะครับตัวนี้ นะฮะหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นกันครับ 34 องศาเซลเซียสก็คืออุณหภูมิที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างร้อนเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับ แล้วก็ ที่เป็นหยดน้ำนะครับทางมุมขวาด้านบนของจอนะครับ นั่นก็คือความชื้นระดับ 50%นะครับ เปิดแอร์ช่วยได้นะครับ ก็ทำให้ความชื้นตรงนี้ลดลงแล้วก็บดกาแฟได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนตรงกลางแน่นอนครับเป็นยี่ห้อของเขานะครับ แล้วก็ทางล่างซ้ายนะครับที่เห็นว่าเป็นซิงเกิล 186 นะครับ ก็คือเป็น single dose นะครับว่ากดไปทั้งหมดกี่โดสแล้ว double นะครับก็เป็นการตั้งนะครับแบบ double shot ซึ่งจะทำให้ดูในลำดับต่อไปว่า single double ตั้งยังไงนะครับก็ 11 ช็อต total นะครับโดยรวมก็ 208 ช็อตแล้วนะครับ ถามว่าฟังก์ชันตรงนี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือทำให้คุณรู้ฮะว่า เหมือนกับเลขไมล์รถยนต์นะฮะทำให้คุณรู้ว่าคุณใช้กาแฟนะครับผ่านการบดเครื่องนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่ควรจะทำความสะอาดเครื่องด้วยการใช้เมล็ดทำความสะอาดนะครับ หรือวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับในการที่จะช่วยบำรุงรักษานะครับให้เจ้าเฟืองบดเนี่ยทำงานได้ดีอยู่เสมอนั่นเองนะครับ ส่วน มุมขวานะครับก็เป็นเวลาตอนนี้นะครับ 14:50 น. 49 50 วินาทีนะครับ แล้วก็วันที่นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งตรงนี้เป็นปุ่ม Single Dose นะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสวิตช์ด้านล่างนะครับพอกดแตะปุ๊บนะฮะหรือว่าเอาช้อนชงไปโดนเนี่ยเขาก็จะทำการบดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่มในการหยุดนะครับ หรือว่าแตะเพื่อให้เริ่มบดแบบธรรมดานะครับตามต้องการนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ 2 แก้วนะฮะก็จะเป็น double shot นั่นเองครับ หรือนะครับเป็นตัวที่ใช้ในการ ตั้งนะครับ พอเรากดค้างปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ grinding time เวลานะครับที่ใช้ในการบดนะครับ ก็ แตะไปที่ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ Single Grinding Sex นะครับก็เป็นลักษณะของการตั้ง Single Dose นะครับ เมื่อกี้ขึ้นว่า 11 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่นะฮะ ผมก็ตั้งไว้ครับ 11 วินาทีนะครับสำหรับกาแฟตัวนี้ก็จะได้ กาแฟเกือบ20 กรัมพอดีนะครับแกว่งๆขาดเกินไม่เกิน 1 กรัม 1 กรัมกว่าๆนะครับ ก็พอจะได้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมขอกลับมาที่เซตค่าเดิม ส่วนตัวนี้นะครับ พอกดถูกไปปุ๊บ ก็จะเป็น Double Grinding Sex นะครับ ก็เป็นลักษณะของการตั้งแบบ double shot นะครับ ว่าต้องการแค่ไหนอย่างไรนะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยเน้นมากเพราะว่า Flair Espresso ที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ให้ลูกค้า โดสหนึ่งเนี่ย 20 กรัมอยู่แล้วนะครับ มันก็แทบจะเป็น double shot อยู่แล้วนั่นเองนะครับ พอบดได้แล้วนะฮะก็จะเอามาใส่เจ้าตัวนี้นะครับผมจะใช้ pitcher นะฮะเพราะว่า มันทำให้ไม่หกดีครับกับขนาด บาสเกตนะครับที่มันไม่ได้ใหญ่ขนาด 58 มิลเหมือน พวกช้อนชงเครื่องทั่วไปที่เป็น machine นะครับก็จะทำให้แบบเทได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับอ่ะเสร็จแล้วก็มานี่ครับ โดยปกติแล้วนะครับผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับในการที่จะลงไปหมุนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด channeling นะครับก็ channeling ก็คือเวลาที่สกัดกาแฟออกไปแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นสายฉีดสเปรย์ปิ๊บๆเป็นช็อตที่ไม่ดีนักนะครับฉะนั้นก็ จะต้องใช้ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการที่จะหมุนนะครับคนเพื่อให้ กาแฟตัวนี้นะครับมันไม่เป็น channeling นั่นเองนะครับแต่ว่า พอได้ทดลองใช้นะครับสำหรับ เครื่องบดไต้ฝุ่นนะครับตัวนี้แล้วปรากฏว่าสามารถที่จะเกลี่ยได้เลยนะครับเคาะๆแล้วก็เกลี่ยได้เลยนะฮะไม่ต้อง ใช้ตัวคนละนะครับเพราะว่าเวลาอยู่หน้าบาร์ครับชีวิตจริงแม้เราจะเป็น slow bar แต่ว่า ลูกค้าที่จะเข้าใจว่าเราเป็น slow bar ไหมนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้าใจกันทุกคนนะครับมีติดอยู่บ้างเดี๋ยวปัดทิ้งก่อนนะฮะ ฉะนั้นการประหยัดเวลาหรือ save เวลาไปได้บ้างเนี่ยคือเรื่องสำคัญนะครับฉะนั้นถ้าตัดการคนนะครับป้องกัน channeling ออกไปได้เนี่ยนะครับแล้ว channeling ไม่เกิดอยู่แล้วก็ถือว่า save ขั้นตอนไปได้1ขั้นตอนนะครับอ่ะก็ tamp แล้วนะครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ก็เรียบดีเพราะว่าเป็นลักษณะคล้ายๆแบบมาการอง tamper เนาะของ Flair นะครับที่เป็นแบบทั้งตัวเกลี่ยแล้วก็ตัว tamp ในตัวเดียวนะครับทีนี้ก็ใส่ฟิลเตอร์นะครับ ลงไปนะครับก่อนที่จะเสียบเจ้าตัว cylinder นะครับนี่ก็ยังอุ่นๆอยู่เพราะว่าวันนี้สกัดต่อเนื่องไปหลายแก้วเหมือนกันนะครับว่างๆก็เลยมาทำคลิปวิดีโอนะฮะเดี๋ยวไปเติมน้ำร้อนแล้วก็สกัดกันดูครับ เติมน้ำลงไปนะครับให้เต็มนะครับการใช้ Flair นี้ต้องเติมให้เต็มนะครับ เขียนในคู่มือเลยว่า do not underfill นะครับไม่งั้นเนี่ย O-ring ตัวนี้จะมีอากาศไปดันนะครับแล้วก็ทำให้มันเพเยอนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วก็ใส่ pressure gauge ครับทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวดันน้ำผ่าน ก้อนเค้กกาแฟลงไปนะครับแล้วก็มีตัววัดแรงดันด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเริ่มสกัดกันเลยครับ
Yeah. Won't you call me when you Get this. Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money. 못나
อันนี้ก็คือทั้งหมดของ A80 นะครับหรือว่าเครื่องบดยี่ห้อไต้ฝุ่นที่ได้รีวิวกันไปให้ดูกันนะครับได้ช็อตกาแฟออกมาก็สวยงามนะครับแบบนี้โดยที่ไม่ต้องไปใช้ตัวกวนหรือว่าหมุนนะครับเพื่อป้องกัน channeling เพราะว่ากาแฟที่ใช้เนี่ยโดยปกติก็เป็นกาแฟระดับคั่วเข้มนะครับซึ่งถูกใจตลาดทั่วไปของคนในบ้านเราอยู่แล้วนะครับคือถ้าเป็นกาแฟพวกคั่วกลางหรือว่าอ่อนลงไปเนี่ยนะครับไม่ใช้ก็มักจะไม่ค่อยรอดแต่ว่าก็แสดงให้เห็นครับจากที่ตอนแรกใช้เครื่องบดทรงโจมินินะครับพอไม่ใช้ตัวกวนลงไปเนี่ยนะครับหรือว่าไปแกว่งให้กาแฟเนี่ยเกลี่ยเสมอกันก็จะมี channeling เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับมีบ้างไม่มีบ้างทำให้ไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนนี้เพื่อลดเวลาในการ brewing ไปได้นะครับแต่ว่าพอใช้เครื่องบดที่เป็น commercial ขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งก็เป็นตัวนี้ตอนแรกจะไปเอาตัว S70 นะครับที่โปรโมทกันแรงมากแล้วก็หลายคนเนี่ยอยากได้นะครับแต่พอไปคุยกับผู้ขายฮะเขาก็บอกว่าตัวนี้นะฮะก็จะมีฟังก์ชันที่ออกมามากกว่านะครับแล้วก็สามารถบดกาแฟได้เสถียรกว่าจากมอเตอร์ที่ดีกว่าเอาครับสุดท้ายเนี่ยตั้งใจจะไปซื้ออะไรมันเกินงบไปซะทุกอย่างอยู่แล้ว <laughs> รวมถึงเครื่องบดกาแฟด้วยนะครับก็ออกมาประมาณนี้ถามว่าใช้งานดีไหมก็เสถียรดีนะครับสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้แล้วก็บดกาแฟออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในทุกๆช็อตจะมีแกว่งบ้างจาก 20 กรัมที่ตั้งไว้บ้างเป็น 21 บ้าง 21.8 นิดๆหน่อยๆนะครับในแต่ละวันแต่ว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศความชื้นแล้วก็ตัวเมล็ดกาแฟในแต่ละถุงที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับเช่นเดียวกับเบอร์บดครับคือกาแฟเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปแม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกันระดับการคั่วเดียวกันแต่ธรรมชาติของเขาเมล็ดจะไม่เท่ากันนะครับถุงนี้หมดปุ๊บเฟืองบดนี้กำลังพอดีแต่พอเติมถุงใหม่ก็ต้องปรับเป็นเฟืองบดอีกเบอร์หนึ่งแต่ก็ใกล้เคียงนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ช่วยให้งานนั้นสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับอย่างว่าละครับการที่จะมาตั้งวินาทีแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันต้องมาตั้งใหม่วันละนิดวันละหน่อยบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าประหยัดงบไปได้เยอะนะครับเพราะว่าเครื่องบดกาแฟลักษณะที่ตั้งออกมาเป็นโดสนะครับโดยไม่ตั้งวินาทีแต่ว่าตั้งเป็นกรัมเนี่ยราคาก็จะน่าจะ คูณ 2.5 หรือว่าคูณ 3 ไปจากนี้เลยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับผู้เริ่มต้นที่อยากจะขายกาแฟนะฮะซึ่งสำหรับผมแล้วทุกวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้หวังว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับถ้าสนใจก็ไปซื้อเลยนะฮะเพจเขาเยอะมากนะครับแต่ว่าคนขายน่ารักนะครับสุภาพเรียบร้อยขัดกับบุคลิก <laughs> มีแอบแซวเขานิดนึงคือบุคลิกก็จะออกแนวพังๆนะฮะมีการย้อมมีไฮไลท์สีผมอะไรอย่างเงี้ยเห็น Facebook อาจจะแบบเอ้ยดูโกโก้แต่จริงๆน้องเขาสุภาพแล้วก็น่ารักมากๆนะครับผมอ่ะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเป้งคาเฟ่นะครับในการรีวิว Typhoon A80 Grinder นะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสทำอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ